สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูชื่อครูปุ๊กนะคะ เด็กๆล่ะคะชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย เด็กๆ คะ เรามารู้จักรัชกาลที่สิบกันนะคะ รัชกาลที่สิบของเรานะคะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ เกิดวันที่เท่าไหร่กันบ้างเอ่ย เด็กๆ คะ รูปที่เห็นอยู่นี้เป็นรัชกาลที่เก้านะคะ เป็นพ่อของรัชกาลที่สิบค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ นี่คือรูปของราชินีพันปีหลวงนะคะ นั่นก็คือแม่ของรัชกาลที่สิบนั่นเองนะคะ รูปนี้คือภรรยาของรัชกาลที่สิบนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ รู้จักรัชกาลที่สิบของเรากันหรือยังคะ เด็กๆดูได้ตามข่าวในพระราชสำนักเวลาสองทุ่มตามโทรทัศน์นะคะ อย่าลืมดูนะคะเด็กๆ เด็กๆทำใบงานท้ายหน่วยกันด้วยนะคะ มีฝึกระบายสี ฝึกเขียนพยัญชนะตามรอยปะนะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ